สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันในหน่วยของหนูน้อยน่ารักนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 9 นะคะ ในหน่วยของหนูน้อยน่ารักเนี้ยเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับมารยาทต่างๆ การเข้าสังคม การไหว้ การเดินผ่านผู้ใหญ่ การนั่งให้สุภาพเรียบร้อย การพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ลูกป้อมแก้วมีสัมมาคารวะ อันนี้คืออัตลักษณ์ของโรงเรียนเราเลยนะลูกนะ ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆจะได้ท่องทุกเช้าเลย ตอนนี้ใครกำลังเรียนอยู่กับพี่ๆบ้าง ใครเคยได้ยินช่วยน้องท่องนะลูกนะ อ่ะโคจะท่องให้ฟังนะคะ ลูกป้อมแก้วมีสัมมาคารวะ เช้าพบครู ลูกจงหัด สวัสดี นิสัยนี้จะติดตัวใช่มัวหมอง ส่วนทางลูกยืนตรง จงทดลอง ฝึกให้คล่องเป็นนิสัยจะได้ดี อีกรับของส่งของลูกต้องไหว้ จะทำให้ผู้ใหญ่รักเป็นศักดิ์ศรี ทั้งพ่อแม่ไหว้เช้าเย็นเป็นของดี นิสัยนี้ฝึกเข้าไว้ได้มงคล เห็นไหมคะ ในเนื้อกลนะคะเขาจะพูดถึงการไหว้การมาคารวะกับผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ เด็กๆต้องฝึกให้ได้นะคะ จะเป็นที่รักของทุกๆคนเลยค่ะ ในวันนี้เรามาเรียนเรื่องเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวครูโอมีนิทานให้ฟังแล้วก็มีมาสรุปว่ามารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจากการรับประทานอาหารไม่มุมมาม ไม่คุยกันในขณะรับประทานอาหาร การตักอาหารที่พอเพียง ไม่ตักเยอะเกินไป เพราะว่าถ้าเราตักเยอะเราก็กินทำไมคะ กินไม่หมดก็จะเสียดายของนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานแล้วก็ไปดู สาระเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารกันเลยค่ะ
ฟังนิทานกันก่อนดีกว่าค่ะ นิทานเรื่องน้องใหม่ไปโรงเรียน วันนี้เป็นวันเปิดเรียน น้องใหม่ดีใจที่ได้มาโรงเรียน คิดถึงเพื่อนๆทุกคน สวัสดีอ้อย ฉันคิดถึงเธอจัง ปิดเทอมตั้งหลายวันนะ น้องใหม่กล่าวทักทายเพื่อน สวัสดีจ้าน้องใหม่ ฉันก็คิดถึงเธอเช่นเดียวกัน อ้อยตอบ วันนี้คุณครูให้เด็กๆวาดภาพเพื่อนๆที่ประทับใจ น้องใหม่วาดภาพอ้อย และอ้อยก็วาดภาพน้องใหม่ ตอนเที่ยงขณะรับประทานอาหารกลางวัน ก็พบเห็นน้องใหม่รับประทานอาหารมูมมาม ข้าวหกเลอะเทอะ ส่วนน้องอ้อยนั่งอมข้าว เล็กพูดคุยเสียงดัง และขว้างปากระดาษจรวดที่พับ ส่วนเอมรับประทานอาหารเรียบร้อยหมดจาน แล้วนำไปวางบนชั้นเก็บจานอย่างเรียบร้อย เอมได้ปฏิบัติตนในการรับประทานอาหารอย่างมีมารยาทสุภาพเรียบร้อย เอมมีระเบียบวินัยรับประทานอาหารจนหมดจาน ในวันรุ่งขึ้น เด็กทุกคนแปลกใจบนกระดานดำมีรูปของตัวเองติดอยู่ตอนรับประทานอาหาร น้องใหม่บอกตัวเองแย่จัง ไม่น่าดูเลย ทำไมกินข้าวหกเลอะเทอะอย่างนี้นะ เธอยังดี ฉันสิ น่าเกลียดชะมัดเลย นั่งอมข้าวจนแก้มป่อง น่าอายจัง อ้อยพูด ฉันสิ แย่กว่าใครๆ เล่นไปกินไป น่าขายหน้าจัง เอ็มพูดบ้าง ฉันก็เหมือนกัน พูดคุยขณะกินข้าวไม่น่าดูเลย เล็กพูดบ้าง ต่อไปไม่ทำอีกแล้ว น่าอายน่าอาย คุณครูพูดขึ้นว่า เด็กทุกคนได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ การที่เราไม่มีมารยาทในการกินอาหาร จะทำให้ภาพที่เกิดขึ้นมาไม่น่าดู ไม่มีมารยาทในการกินอาหาร ขอให้เด็กๆทุกคนปรับปรุงตัวเสียใหม่ ให้เป็นเด็กที่เรียนเก่งและมีมารยาทที่ดี ใครทำได้บ้างคะ คุณครูถาม ทุกคนยกมือพร้อมกัน แล้วเด็กๆล่ะคะทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ ยกมือขึ้น เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อควรปฏิบัติในการรับประทานอาหาร ไม่ควรรับประทานอย่างมูมมามจนเลอะเทอะ ไม่ควรตักมากจนเกินไปแล้วรับประทานไม่หมด และไม่ควรพูดคุยกันในขณะรับประทานอาหาร การรับประทานร่วมกันหลายคน เราต้องสำรวมไม่ให้ผู้อื่นรังเกียจ เด็กไทยควรยึดปฏิบัติให้เป็นนิสัยนะคะ ฟังนิทานจบกันไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ มีมารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารกันหรือเปล่านะ งั้นเรามาช่วยกันทบทวนนะคะ ว่ามารยาทที่ดีในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้าง 1. ในการรับประทานอาหาร ไม่ควรรับประทานอย่างมูมมามจนเลอะเทอะ 2. ไม่ควรตักอาหารมากจนเกินไปแล้วรับประทานไม่หมด และ 3. ไม่ควรพูดคุยกันในขณะรับประทานอาหาร เด็กๆ รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังนิทานน้องใหม่ไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ การบ้านของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปเด็กน้อยกำลังรับประทานอาหารนะคะ มีอาหารครบ5หมู่เลย แล้วครูมีคำศัพท์ด้านล่างนะคะ คำว่า eat Eat แปลว่า กิน รับประทานนั่นเองนะคะ E A T eat กิน เดี๋ยวเด็กๆทำการบ้านส่งครูโอนะคะ ระบายให้สวยเลยนะ และอย่าลืมลากเส้นตามรอยปะนะคะ ลากเส้นพื้นฐานเพื่อฝึก ทักษะมือเพื่อต่อไปเราจะได้เขียนตัวพยัญชนะได้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูโอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย